สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรทิพย์รุ่งเรืองนะคะ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวแสงสาค่ะ เป็นเยาวชนในโครงการผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญา สู่วิสาหกิจชุมชนคนม่อนปิ่นค่ะ
ในโครงการของเรานะคะ ก็คือหลักๆก็จะเกี่ยวในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของคนพื้นถิ่นในตำบลม่อนปิ่นค่ะ โดยในส่วนนี้จะมีกลุ่มชนเผ่าของลาหู ดาราอั้ง แล้วก็ไทยใหญ่เป็นหลักนะคะ คือเราจะรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่อยู่ในตำบลม่อนปิ่นเนี่ยมาแล้วก็เอามาพิจารณาว่าส่วนไหนที่เราจะสามารถพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมได้ เราจะดูว่าส่วนไหนที่เราจะพอที่จะพัฒนาต่อยอดให้เกิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ให้บุคคลภายนอกหรือคนต่างถิ่นเนี่ยได้มารับรู้ถึงวิถีชีวิตของคนในตำบลม่อนปิ่นค่ะ
มีคนล้านนาหรือว่าคนพื้นเมืองนะคะ ที่เป็นคนไทยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีไทยใหญ่ค่ะ มีดาราอาง แล้วก็มีลาหูค่ะ แต่ละเผ่าก็คือจะมีจุดเด่น อย่างแรกเลยก็คือภาษาค่ะ ภาษาเครื่องแต่งกาย ประเพณีวัฒนธรรม แล้วก็อาหารค่ะ ที่มีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ แล้วก็บ้านเรือนค่ะ ที่แตกต่างกันอย่างมากค่ะ
สถานที่ที่ทุกท่านมาแล้วนะคะ ต้องไปเยี่ยมชมนะคะ ก็จะมีที่วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติค่ะ ตรงนี้จะเป็นสถานที่ที่รวบรวมเอาวัฒนธรรมของคนล้านนาไทยใหญ่ไว้เป็นศูนย์รวม แล้วก็อีกที่หนึ่งถัดมาเราจะไปเที่ยวที่หมู่บ้านป่าคา คือตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวลาหู
สิ่งที่โดดเด่นแล้วก็ถ้าทุกท่านได้มาก็อยากจะให้ได้รับกลับไปก็คือถั่วเน่าแผ่นหรือว่าถั่วเน่าแคปนะคะ ซึ่งมีทั้งรสชาติดั้งเดิม แล้วก็รสชาติที่ปรุงสำเร็จแล้วนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปใส่ได้กับหลายเมนูค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกขั่วทรายที่สามารถไปกินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวย แล้วก็กินกับผักได้ค่ะ และเครื่องแต่งกายนะคะ ก็จะมีทั้งกระเป๋า แล้วก็ชุดไทยใหญ่ หรือว่าชุดดาราอัง ชุดพื้นเมือง และชุดลาหูนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหน สามารถหาซื้อได้ที่ตำบลม่อนปิ่นค่ะ จะมีร้านต่างๆที่เขาขายไว้ค่ะ โดยเฉพาะชุดไทยใหญ่ค่ะ
หัวนกหัวโต อันนี้ก็เราสามารถที่จะสั่งทำหรือสั่งเป็นออเดอร์เข้ามาได้ คือถ้าเราเข้ามาถึงเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะสั่งซื้อแล้วได้วันนั้นเลย คือวิธีการก็คือเราต้อง ถ้าเราอยากจะได้เราก็ต้องสั่งผ่านทางบริษัทม่อนปิ่น เป็นตัวกลางในการส่งสินค้าให้กับทางลูกค้าของเราหรือนักท่องเที่ยวนะคะ เพราะว่าสินค้าเหล่านี้เราไม่สามารถที่จะทำวันต่อวันแล้วก็ ให้กับนักท่องเที่ยวกลับติดไม้ติดมือไปเลย เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานและประณีตนะคะ ส่วนของอ่าชนเผ่าลาหูเราก็มีเช่นเดียวกันก็คือเป็นกำไลนะคะหญ้าอีบูแคอ่าเชื่อกันว่ากำไลอีบูแคเนี่ยถ้าใครที่ได้ใส่หรือได้สัมผัสอ่าคือมันจะเป็นสิริมงคลแสดงถึงสัญลักษณ์ที่เป็นมงคลให้กับชีวิตนะใครได้ใส่ใครได้ดูใครได้ใช้ก็คือเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลเนาะเออจะเชื่อกันว่าจะได้รับความโชคดีกลับไปค่ะ
ยาอีบุเค เป็นสิริมงคล หญ้าอีบูแคก็คือหนึ่งปีจะมีแค่หนึ่งครั้งที่ชาวลาหูเขาจะไปเก็บเป็นดอยที่สูงๆเท่านั้นหญ้าถึงจะขึ้นได้ค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่มีน้อยแล้วก็มีจำกัดค่ะสำหรับคนที่มาเที่ยวม่อนปิ่นนะคะ ถ้าท่านมาแค่วันเดียวก็คือเที่ยวไม่จบนะคะ ก็ต้องมานอนค้างที่นี่นะคะ ซึ่งที่ม่อนปิ่นก็จะมีจัดที่พักให้ ซึ่งมีทั้งแบบโฮมสเตย์ โรงแรม หรือว่ารีสอร์ทด้วยนะคะ ถ้าเป็นแบบโฮมสเตย์ก็จะได้แบบบรรยากาศที่เป็นวิถีชีวิตของคนม่อนปิ่นค่ะ ซึ่งมีทั้งอาหารที่ปลอดสารพิษ แล้วก็บรรยากาศที่ดี ที่พักก็เย็นสบายค่ะ
ส่วนสถานที่พักนะคะเราก็จะมีจัดเตรียมไว้ให้ที่อุ้มหุ้มในส่วนนี้คือสถานที่พักตรงนี้คือเรามาแล้วคือเราต้องมาให้ถึงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าที่นี่เขาจะมีการจัดอาหารในเรื่องของอาหารคลีน ใครที่รักสุขภาพอยากจะลองดูว่าอาหารคลีนตำบลม่อนปิ่นเนี่ยไปถึงระดับโกอินเตอร์ได้ไหม แนะนำที่นี่เลยนะคะว่าท่านมาแล้วท่านมาเที่ยวได้รับบรรยากาศสวยๆแล้ว ได้รับภาพถ่ายสวยๆแล้ว ทุกท่านก็ต้องได้รับอาหารคลีนและอร่อยจากของอุ้มหุ้มด้วยนะคะอ่า
แล้วก็สำหรับที่พักนะคะ ก็ยังมีอีกหลายที่ค่ะ แต่ว่าที่ที่จะแนะนำอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือภูตะวันนะคะ ซึ่งเป็นแบบโฮมสเตย์นะคะ ซึ่งอาหารทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นของเขาจะเป็นอาหารภาคเหนือ แล้วก็อาหารของชาวไทยใหญ่ค่ะ เช่นผักกาดจอ ไส้อั่ว แคบหมู น้ำพริกตาแดง ซึ่งเป็นอาหารที่แม่บ้านที่นั่นเขาทำเองค่ะ แล้วก็อร่อยปลอดสารพิษด้วยนะคะราคาที่พักก็คือไม่แพงค่ะ คุ้มค่ากับการที่ทุกท่านได้มาเที่ยวม่อนปิ่นแน่นอนค่ะ ที่พวกหนูได้เข้ามาร่วมกับโครงการนี้ก็คือพวกหนูอ่ะเคยเป็นสภาเด็กและเยาวชนตำบลม่อนปิ่นอยู่แล้วค่ะ แล้วก็มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาก็เลยสนใจค่ะ เพราะว่าชอบในงานที่เกี่ยวกับชุมชน พัฒนาชุมชน เพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็ประโยชน์กับชุมชน แล้วก็คนรุ่นหลังด้วยค่ะ ก็เลยสนใจในโครงการนี้ค่ะ
อ่าแล้วด้วยความที่ว่าพวกหนูเองก็เป็นชนเผ่าเนาะที่อยู่ในตำบลม่อนปิ่น ในจุดๆเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราเองก็เป็นชนเผ่าเรารู้ในที่มาของตัวเองเรารู้ว่าชนเผ่าของเราเนี่ยมีของดีอะไร เราก็เลยสนใจที่อยากจะเผยแพร่ในจุดเด่นของเราให้บุคคลภายนอกเนี่ยได้รับรู้ถึงว่าการที่เราเป็นชนเผ่าเนี่ยเราภูมิใจมากเพราะอะไรเพราะว่าการเป็นชนเผ่าของเราเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ว่าในเรื่องของอาหารการกิน เครื่องแต่งกายและการปลูกบ้านหรือที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยคือจะไม่เหมือนที่อื่นและที่สำคัญคือวัฒนธรรมด้านภาษาของเราเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแต่พวกเราทุกคนเนี่ยที่เป็นชนเผ่าที่อยู่ในพื้นที่ตำบลม่อนปิ่นเนี่ยก็สามารถที่จะอยู่รวมกันและเป็นหนึ่งเดียวกันได้ค่ะจึงตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาสู่วิสาหกิจชุมชนจากคนม่อนปิ่น จากการที่ได้เข้ามาร่วมในโครงการนี้แล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือวิธีการนำเสนอในเมื่อเรามีของดีแล้วแต่ถ้าเรานำเสนอไม่เป็นของดีเหล่านั้นก็จะถูกเก็บไว้ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ให้คนข้างนอกได้รู้แต่เมื่อเราเข้ามาสู่โครงการนี้แล้วมันทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราจะนำเสนอสิ่งที่เรามีอยู่สิ่งที่โดดเด่นที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะยากแต่เราก็ยังสามารถทำได้และสามารถให้คนข้างนอกเนี่ยได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมเหล่านั้นค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พวกเราได้เรียนรู้ก็คือได้เรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็ความเป็นมาของเพื่อนๆที่อยู่อีกชนเผ่าหนึ่งนะคะ ซึ่งพวกหนูก็เป็นชนเผ่าไทยใหญ่นะคะ ซึ่งมีอีกสามชนเผ่าที่พวกหนูต้องไปศึกษาเพิ่มเติมไปเรียนรู้ว่าเขามีวิถีชีวิตเป็นแบบไหน อยู่กันยังไง อาหารเป็นยังไง ภาษาเป็นยังไง ก็ทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ภายในหมู่บ้านที่ดีด้วยค่ะ
เมื่อเราได้รับความรู้จากท่านผู้ใหญ่ที่ส่งเสริมให้เราได้พัฒนาตัวเองแล้วเราก็นำมาพัฒนาชุมชนต่อโดยการที่เราจะเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งของหรือสิ่งที่มีค่าต่อจิตใจและวัฒนธรรมในชุมชนของเราโดยการที่ไปบอกต่อคนในชุมชนถึงข้อดีของการที่เราจะมีการจัดทริปท่องเที่ยวเข้ามาในหมู่บ้านว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในในหมู่บ้านของเราแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรจากส่วนนี้บ้างก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับบุคคลภายในชุมชนสร้างรายได้อย่างไรก็คือเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในชุมชนของเราเนี่ยเราจะเอาของดีที่เรามีอยู่อย่างเช่นถั่วเน่าแคบอาหารการกินของคนพื้นเมืองหรือคนชนเผ่าของเราเนี่ยออกไปจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแน่นอนว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในหมู่บ้านของเราเนี่ยเมื่อเขาเข้ามาเขาก็ต้องอยากได้ของฝากที่เป็นของพื้นถิ่นของหมู่บ้านนั้นๆอยู่แล้วเราก็เอาจุดตรงนี้ มาพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สวยงาม มีแพคเกจจิ้งที่ดีขึ้น เพื่อที่จะจำหน่ายเป็นสินค้า โอท็อป ภายในชุมชนของเรา เพื่อให้คนในคนภายในชุมชนเนี่ยได้มีรายได้จากช่องทางนี้ค่ะ
ก็คือจากสิ่งที่ได้เรียนรู้แล้วก็จะเอามาปรับใช้ เช่น ด้านไหนที่เราพวกเรายังด้อยอยู่ ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้มาเราก็มาปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้โครงการนี้ของเราอ่ะมันดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นค่ะ เด็กที่เป็นไกด์นะคะ ก็มีประมาณสิบกว่าคนค่ะ แต่ว่าที่ร่วมกับโครงการอ่ะมีประมาณยี่สิบคนค่ะ เรื่องนี้ก็คือจะไม่เห็นความสำคัญเท่ากันค่ะ เพราะว่าทุกคนต่างคนก็ความคิดไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทุกคนที่เข้ามาเพราะว่ามีใจรักในชุมชนของเราค่ะ ก็เลยเข้ามา แต่ว่าความสนใจหรืออะไรต่างๆอ่ะอาจจะไม่เท่ากันค่ะ มีมากน้อยแตกต่างกันไปค่ะ ทุกคนที่เข้าสมัครมาในโครงการนี้นะคะ ก็คือจะทำงานร่วมกันค่ะ ซึ่งมีหลายชนเผ่าค่ะ ก็คือมีทั้งดาราอ้าง ไทยใหญ่ คนพื้นเมือง หรือว่าคนล้านนานะคะ แล้วก็ลาหูค่ะ พวกเราก็จะทำงานร่วมกัน ซึ่งจะอยู่แต่ละหมู่บ้าน แล้วก็จะกระจายตัวกันไป ไปเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณีของตนเองให้แบบให้รู้รู้จริงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมากระจายความรู้ให้กับเพื่อนๆ คนที่ไม่ได้อยู่ในชนเผ่าเดียวกับเราค่ะ มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของตนเอง เพื่อให้เพื่อนอีกชนเผ่าหนึ่งได้รู้ว่าชนเผ่าเราเป็นอย่างนี้นะ มีความเป็นมาแบบนี้นะ มีวัฒนธรรมอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่เราอะเวลาเราไปตามหมู่บ้านต่างๆ เราจะได้เป็นไกด์ได้ทั้งของตนเอง แล้วก็ของชนเผ่าของเพื่อนๆค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เราเข้าร่วมโครงการนะคะ หนึ่งเลยก็คือได้พัฒนาตัวเองค่ะ ในเรื่องการพูดการเป็นไกด์ สองก็คือได้รู้จักวัฒนธรรมของตนเองมากขึ้น จากสิ่งที่บางอย่างที่เราไม่รู้ เราก็รู้มากขึ้น เพราะเราได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของเรามากขึ้นค่ะ แล้วก็ได้รู้ถึงวัฒนธรรมประเพณีของเพื่อนๆต่างชนเผ่ามากขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมของเราทุกด้านเลยค่ะ ภาษาอาหาร เครื่องแต่งกายค่ะ
จะรู้สึกภูมิใจในการเป็นชนชาติหรือชนเผ่าของตัวเอง และที่สำคัญคือเมื่อมีการจัดการท่องเที่ยวเกิดขึ้น แน่นอนว่าประโยชน์ที่เราจะได้รับก็คือรายได้สำหรับเด็กนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ก็คือเป็นการมีรายได้ระหว่างเรียนนั่นเองค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวที่ม่อนปิ่นนะคะ ซึ่งมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็มีหลากหลายชนเผ่าค่ะ รับรองว่าประทับใจแล้วก็ไม่มีลืมแน่นอนค่ะ ทั้งภาษาการแต่งกายอาหารที่น่าประทับใจมากๆ อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะ ยินหลีฮับตอนสู่ตำบลม่อนปิ่นค่ะ
ยินดีฮับตอนสู่ตำบลม่อนปิ่นค่ะ ไม่สูงค่ะ
ไม่ซุงค่ะ